สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับแบร์เหยินนะครับและนี่คือ Squid Game อันนี้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะฮะ นี่เลย ตามนี้ตามป้ายตามป้ายนี่ดูป้ายดูป้ายนะดูป้ายโอเคจะเป็นเกมอัปเดตนะครับที่จะมีเกมซ่อนหาอยู่ในนี้ด้วย <coughs> โอ้คนเยอะอยู่นะเฮ้ย โอ้โห เพียบเลยเงินเพียบเลยในนั้นน่ะ โอ้เพียบจัดเพียบจัด โอ้ทุกอย่างนี่เหมือนในซีรีส์เลยนะ ในเมื่อทุกคนพร้อมกันแล้วผมนั้นพร้อมหรือยัง มีคนไหมเนี่ย คนน้อยจังอะ ไม่มีใครเข้ามาเลยอะ6 คนผู้เล่น6 คน โอ้โห7 คน ไม่มีใครเดินเข้ามาเลยเหรอแล้วที่ยืนอยู่นี่คืออะไรอะ <laughs> รอเพื่อนเหรอ ไปเข้าไป11 12 13 14 คน เฮ้ยเราไปหาผู้คุมก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ขอเข้าไปก่อนได้ปะ ขอเข้าไปก่อนได้ปะเฮ้ยอย่ามองหน้าผมอย่างนั้นดิ เฮ้ย พี่มีอะไรพี่คุยกับผมได้เลยนะ พี่อย่าเพิ่งแบบว่าโหดร้ายกับผม โอเค เกมที่1ครับเกมซ่อนหาและเกมที่2ไฟแดงไฟเขียวเกมที่3มิงเกล พูดถูกปะพูดผิดขออภัยครับเกมที่4กรรไกรหินกระดาษนะถ้าเราไปถึงเกมที่4แล้วก็จะถึงด่านที่4ก็คือเกมที่4นั่นเอง โอเคมาเกมแรก อย่า ของรางวัล ดูซิว่าเราจะเป็นคนซ่อนหรือเราจะเป็นคนหา นั่นสิ เฮ้ยชะ โอ้เป็นคนซ่อนฮะ จะรอดหรือร่วงอ่ะดูกันตรงนี้แหละ ไปเลย คนซ่อนเหรอ10 วิ10 วิไปทางไหนดีไปทางไหนดี ไปทางไหนดี เออ ขวาร้ายซ้ายดีเฮ้ยอันนี้มันทางออกนี่ว่ะ เฮ้ย เริ่มแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด โธ่ มายัง เฮ้ยใครขึ้นมาใช่ไหมใช่ใช่ไหม แอบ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  ใช่ปะเฮ้ยอย่าเพิ่งไปเพื่อนอย่าเพิ่งไปเพื่อนอย่าเพิ่งไป เฮ้ยมีคนโดนแล้ว ขออยู่ตรงนี้ก่อนเฮ้ยโอ้ มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว149วิ เวลาเหลือเยอะๆยาวๆ เฮ้ยใครแวบๆ ใครแวบๆเฮ้ย เฮ้ยมีคนโดนอีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นมันวิ่งเร็วได้ไหมเนี่ยวิ่งเร็วไม่ได้โอ้โหหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียว โอ้ย โอ้โห แล้วก็โดนต่อหน้าต่อตาเลยอะ ดูดิ ดูกล้องแป๊บโอ้โหเวลาเหลือเยอะอะเสียดายอะ โอ้โห เฮ้ย เออพี่เขาเท่จัดเลย เงินรางวัลมาแล้ว อ้าว ไม่มีเหรอ เป็นคนซ่อนอีกแล้วฮะ โอ้ยอยากเป็นลองเป็นคนหาบ้างอะ ไป ซ่อนก่อนได้เปรียบ อ้าวทำไมเราเปลี่ยนเบอร์02แล้ว14วิ14วิ เฮ้ย จริงๆทางมันก็ไม่ค่อยได้ซับซ้อนอะไรสักเท่าไหร่ มันก็หาง่ายอยู่นะ นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เฮ้ยอย่ามากันเยอะดิ ไปให้ลึกที่สุด เราต้องไปให้ลึกที่สุดและไกลที่สุด อันนี้มันวนปะ ไปให้ไกลไปให้ไกลไปให้ไกลที่สุด เขาจะหาเราเจอไหมเอ้าทำไมมันวนไปวนมาแฮะ ทางวนไปวนมา หวังว่าคงไม่มี โอ้ยมีคนโดนแล้ว มีคนโดนแล้ว เฮ้ย ไปเป็นกลุ่มดีกว่าไปเป็นกลุ่มไปเป็นกลุ่มเออความคิดดี ไปเป็นกลุ่มเวลาโดนได้โดนแต่หลายคน <laughs> อ้าว โอ้มีเพลงด้วย โหเวลาเหลือตั้งเยอะเลยอ่ะ โอ้ ปลอดภัยจากการกำจัด พี่ว่าผมปลอดภัยไหม ฮะ พี่ว่าผมแบบว่าจะอยู่รอดจนจบไหมเนี่ยเวลาเนี่ยชิวๆเลย <laughs> คุยด้วยไม่คุยด้วยฮะ เออเพิ่งรู้ว่ามันมีทางนี้ด้วย เออชิลจัดเลยอะ โอเคโอเคโอเค ชิลจัดเหลือเวลาอีก1 นาที ตอนนี้ในห้องมีอยู่1 2 3 4รวมเราด้วย สวัสดีครับ ฮัลโหล06สวัสดีครับ พี่เขามองอะไรอ่ะพี่ พี่ <laughs> พี่ว่าพี่อยู่ที่นี่มานานหรือยังครับ เฮ้ย 14 วิ13 5 4 3 2 1หมดเวลา เป็นการเริ่มต้นที่ดี โอ้ รางวัลเงินสด638ไม่ทัน เราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้ เดี๋ยวดูเพื่อนก่อน มีคนไปต่อปะมี เฮ้ย ไม่ไปเหรอ อยู่แค่นี้เหรอ โอเค เราไม่ต้องคิดเลย เพื่อเงิน เพื่อเงินเราทำได้ทุกอย่าง <laughs> แต่เราก็ต้องรอดกลับไปด้วย เอาละ ยงฮี ไฟแดงไฟเขียว ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ มา จุด นิ่งไว้ทุกคนนิ่งไว้ ไป วิ่ง วิ่งหยุด เฮ้ย ทันไหมน่ะเอาได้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  ไป ไป ขอเก็บเหรียญได้ไหม โอ้ยไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าทันว่ะ เฮ้ยมีคนรอดมีคนรอดมีคนรอด เฮ้ยไป ไป วิ่ง หยุด นิ่งไว้ นิ่งไว้ ไป ฮึบ ไปจ้ะ ไปแล้ว เรียบร้อย เย่เย่เย่ เย่โอ้เอ้า เอ้า โอ้โห อะไรครับเนี่ย วิ่งออกไปเส้นนิดเดียวเองอะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย นี่ก็คงจะเป็นสไตล์ของแบร์เย็นนะ โอ้ยนี่มันจะไปถึงไหนวะเนี่ย แล้วคือเราต้องไปเริ่มใหม่ใช่ไหม ตั้งแต่ตาแรกเลยใช่ไหม โอ้โห สารรอดมาจากซ่อนหาได้ ขอเป็นคนหาได้ไหมอ่ะ อยากเป็นคนหาอะ อยากลองดูอ่ะว่าจะเป็นยังไง ซ่อนหาอีกแล้ว โอ้โหมันจะมีอยู่ทางหนึ่งอ่ะจำทางไม่ได้แล้วด้วยไปทางไหนวะ เขาไปทางไหนอ่ะคนที่รู้อ่ะ มีใครรู้วะ เราต้องไปให้ลึกที่สุด 3 2 1มาแล้วไปลองตาเอ้า <laughs> เฮ้ย ตามตามไปตามไปตามไป ตามไปตามไป ตามไปก่อนตามไปก่อนตามไปก่อนเออตามไปก่อนเฮ้ยนำหน่อยเพื่อน มีคนวิ่งไปทางนู้นมา เฮ้ยทำไมเสียงอยู่ใกล้จังอะ เฮ้ยเจอเงิน เจอเงินเฉย เฮ้ย เฮ้ยมีคนโดนอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้เราหาห้องนั้นไม่เจออะ ห้องนั้นอยู่ไหน ตรงนี้ปะ ขวาร้าย ซ้ายดีงั้นเราไปขวาเลย เอ๊ะมันเป็นทางวนปะ ทางวนใช่ปะ เฮ้ยมันไม่ใช่ทางวนว่ะ เฮ้ยเสียงเท้าใคร ไม่มีเคเคเค ฟึบ ฟึบ เราต้องไปให้ลึกที่สุด ขวาร้ายซ้ายดีไปนี้ลองไปซ้ายดู อ้าวตันกำ ทางนี้ เจอประตูอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตามมาไงเนี่ยโอ้โห ตามมายังไงก่อน นึกว่าเสียงเท้าใคร ยากจัด ยากจัดเลย มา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  มันต้องชนะสิวะ มันจะเป็นผู้เล่นที่ดีให้ได้เลย ขอให้เป็นคนหาสักตาเถอะ อยากเป็นคนหา ซ่อนหาอีกแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะกดได้ปะ มันต้องทำไงอ่ะอันเนี้ย เย้ เราเป็นคนหาทำไมคนหามีแค่นี้วะเฮ้ย มาดิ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  มาดิ มามามาเฮ้ยมันตีไม่ถึงอ่ะมันตีไม่ถึง มาอย่าให้หลุดไปเชียวนะโอ้มีคนคิวก่อนไปละ <laughs> อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนกันจ๊ะ สวัสดีจ้า เออน่าจะมีเกมโดดเชือกเนาะ ยูฮู อยู่ไหนกันจ้า มาอุ้ย มาหาพี่หน่อยสิจ้า โอ้ยตัน ทางที่ดีคือทางตัน เฮ้ยทำไมเขาเจอกันเยอะจัง อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้พอเป็นคนหาก็แบบว่า หาไม่เจอ แต่ทำไมเวลาเล่นเขาหาแล้วเจอดีจัง <laughs> โอ้ยตันอีกแล้วเฮ้ยเรามาผิดทางพวกนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เวลาเหลืออีก100 กว่า วิ โอเค มาสิ มาสิ เฮ้ย ไม่ได้วะไม่มีกุญแจ เฮ้ย อยู่ไหนกันนะ เฮ้ย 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 โอ้พี่ หลงทางเหมือนกันใช่ไหม มีคนเปิดประตูทิ้งไว้ อยู่ไหนกันจ๊ะ มาหาพี่หน่อยสิจ๊ะ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ไม่เจอใครเลยจริงเหรอ เหลือเวลาไม่ถึงนาทีละ เฮ้ย ว่าไปนะ ขวาร้าย ซ้ายดี ไปซ้ายแล้วกัน สี่เหลี่ยม ไม่มี กุญแจสี่เหลี่ยมเราไม่มี ทางไหนดีวะ ไม่เจอใครเลยอ่ะ หมดแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้โห 15 วิ สุดท้าย แต่เราก็ไม่ได้ยินเสียงใครเลยนะ หรือว่า เราจะวิ่งอย่างนี้จนหมดเวลาไม่ได้นะ เอ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Squid Game The Final Game นะจ๊ะ เฮ้ย แม่มา เมื่อกี้เห็นแม่ไหมแวบๆแม่มาแบบแวบๆอ่ะแม่ ประตูนี้เหรอ ซ่อนหาสินะ คนซ่อนอีกแล้วสินะ แล้วนี่ก็บัง เฮ้ย มันต้องทางนี้เว้ย จำได้ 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 ตามไป เรามีกุญแจ ตอนนี้เรามีกุญแจสี่เหลี่ยม มีเข้ามาแล้ว ไปเร็ว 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 วิ่ง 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 ปิดประตู ปิดประตู เอ้ย ตามไปก่อน เดี๋ยวหลง เดี๋ยวหลง เราต้องไปห้องลับ เขาต้องไปห้องลับกันแน่ๆ เขาต้องไปห้องลับ ห้องนั้นแน่ๆ ไปเลยพวกเรา เฮ้ย ทำไมเสียงอยู่ใกล้จัง ทางนี้แน่นอนเฮ้ยทำไมเขาจำทางได้วะเขาโคตรเก่งเลย เออดีป่ะดีป่ะ ไปเลยพวกเรา มันสุดอยู่แล้ว สี่เหลี่ยมผมมีสี่เหลี่ยมโอเค ทางไหน ทางนี้เหรอ ไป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  มันจะเอ้ย เจ๋ง ทางไหนอ่ะ เฮ้ยอย่าพาหลงนะ อย่าพาหลงนะ <laughs> หลงไปนี่โดนหมู่เลยนะ เฮ้ย106 นาที วินาที ไป ลุยลุยเลยพวกเรา ลุยลุยเลยพวกเฮ้ย เห็นใครถือมีดไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาไงเนี่ย โอ้ย เฮ้ย โอ้โหมายังไงมาได้ไงก่อนโอ้โห เฮ้ย จะตายแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มาเป็นหมู่คณะ แล้วก็โดนเป็นหมู่คณะ เยี่ยมไปเลย เราต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ เราต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ ซ่อนอีกแล้ว เราต้องไปประตูให้ได้ มีใครรู้บ้างว่าประตูนั้นอยู่ที่ไหน 3 2 1แต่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 เอ้ยเขามีวงประตูวงกลมเหมือนกันเลยอ่ะเอ้ยกุญแจวงกลมอ่ะ แล้วถ้าไปเจอสี่เหลี่ยมทำไงอ่ะ เฮ้ย เสียงเขาเปิดประตูอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยยังไม่มีใคร ทำไมเสียงมันใกล้จัง ฮึบ น่ะ ซิกแซก ซิกแซก ซิกแซกจัด ฮึบ ไม่มีใคร เอ้ย โอ้โห อย่าบอกนะว่าพี่หนีใครมา ฮะพี่ โอ้โหโดนอีกแล้ว คิดว่าตรงนี้ปลอดภัยสุดใช่ไหม เฮ้ย โอ้ยเสียงใกล้จัด ผมดูต้นทางให้นะ เฮ้ยมาแล้ว ทำไมไม่มีใครบอกเราเลยโอ้โห กำสงสัยต้องซื้อ 10M วิ่งเร็วอย่างนั้นเหรอ <laughs> สวัสดีครับผมจิอุน และผมก็จะไปเป็นที่หนึ่งของเกมนี้ เปลี่ยน skin ละ ขอให้ชนะนะครับ <laughs> เฮ้ยโงกุลโงกุลก็มาเนี่ย เฮ้ย โงกุลร้อนเงินเหมือนกันเหรอเนี่ย โอ้โห ใช่สินะดาวนาเมก ดาวนาเมกมันต้องร้อนเงินอยู่แล้ว ทุกคนไม่รู้อะไรสินะ ฉันเคยเล่นเกมไอ้บ้านี้มาก่อน ฉันรู้ทุกหนทางหมดแล้วแต่บางทีฉันอาจจะมีหลงบ้าง อืมใช่หลงจริงอ่ะ โอ้โหโงกุลมีพลังไหมเนี่ย มีพลังซูเปอร์ไซย่าปะ โอเคเราเป็นผู้ล่า รอให้เขาไปซ่อนก่อน <laughs> เฮ้ย โงกุลเป็นผู้ซ่อนหานะ พี่โงกุล เทนชินฮัง มาเอ้า ตกใจหมดบัก ทางที่ดีคือทางนี้แน่นอน อยู่ไหน อยู่ไหน No
No!
โอเคเราได้แล้ว เราได้คิวแล้ว เราได้หรือเขาได้ก็ไม่รู้อะเมื่อกี้เนี่ย
No!
เฮ้ยเขาไปคิวอยู่ไหนกันนะ เชื่อไหมว่าผมว่านะต้องมีคนที่วิ่งกลับไปจุดเริ่มต้น ไม่มีใครมาว่ะ <laughs> ไม่มีใครมาสินะ อยู่ไหนกันจ้า ยูฮูยูฮู ยูฮูอยู่ไหนกันจ้า หาไม่เจอเลยจ้า เหลือกี่นาทีวะเนี่ย โอ้ย50 วิ เฮ้ย ไม่มีใครร้องกันแล้วอ่ะ เฮ้ยมีรอยประตูที่เปิดไว้ ฟึบ อ่า อ่า20 วิ โอ้โหมาอยู่ตรงนี้กันเต็มเลย โอ้ย อีกแล้วเหรอ เราเป็น456นะเว้ย เราเป็น456เราต้องอยู่ให้รอด ไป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  เราต้องไปห้องนั้นให้ได้ ไปห้องนั้นให้ได้ เฮ้ย ใครมีสี่เหลี่ยมอ่ะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเปิดประตูหน่อย สี่เหลี่ยมเปิดประตูหน่อย สี่เหลี่ยม เฮ้ย กูเปิดไม่ได้ ไป
No!
ไปกันต่อ เฮ้ย เฮ้ย มาอีกแล้ว โอ้โห มาไวจัด โอ้โห วิ่งไวเกิน
No!
เริ่มท้อแล้ว โอเคครับ ก็ฝากกูด้วยนะครับกับ Squid Game The Final Game นะของ Roblox โอเคครับ ฝากกูด้วยครับกับแบร์เหยินครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย